เมื่อนักธุรกิจหนุ่มหล่อที่กำลังจะมีลูกต้องเกิดอุบัติเหตุกลางคันชีวิตที่กำลังรุ่งโรจน์กลับรุ่งริ่งตื่นมาในโรงพยาบาลที่เต็มเปี่ยมไปด้วยปริศนาเพราะว่ามันไม่มีทางออกสำหรับเขาทุกเส้นทางที่ก้าวเดินจะเลือกให้เขากลับไปหาลูกเมียได้หรือไม่โปรดติดตามกันสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคยกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Disquiet กระสับกระส่ายหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram บริการหาร YouTube Premium ของแท้ราคาถูกดูอิ่มจุใจไม่มีโฆษณาสมัครง่ายใช้เมลตัวเองได้เลยต่อเมลเดิมได้ทุกเดือนพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆประสบการณ์ยาวนานดูแลดุจญาติมิตรแจ้งมาว่ามาจากช่อง FB Movie จ่ายเพียงแค่เดือนละ ห้าสิบห้า บาทเท่านั้นสนใจคลิกลิงก์ด้านล่างสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท โบชิ ห้า เปิดเรื่องราวมาที่พ่อหนุ่มแซมที่กำลังจุมพิตซาร่าภรรยาผู้เป็นที่รักเนื่องด้วยข่าวดีที่ซาร่ากำลังจะมีลูกให้เขาทำให้เขาตกผลึกความคิดว่าชีวิตเป็นเรื่องของการเลือกเราเลือกว่าจะเป็นใครเลือกจะใช้เวลายังไงแล้วเลือกว่าอะไรที่สำคัญตอนนี้แซมน่าจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในชีวิตแล้วแต่แล้วเคราะห์กรรมซัดอุบัติเหตุตอนขับรถทำให้เขาอยู่ในสภาพงี้กู้ภัยก็มาช่วยเหลือแล้วบอกว่าคุณต้องปลอดภัยก่อนจะถูกนำส่งตัวมาที่โรงพยาบาลซาร่าก็จากลาแซมพร้อมน้ำตาและขอให้แซมปลอดภัยก่อนจะเข้าห้องผ่าตัดทิ้งคำหนึ่งที่ยังดังกึกก้องในหัวของแซมว่าฉันรักคุณก่อนที่เขาจะรู้สึกตัวและลืมตาตื่นพร้อมสายระยงระยางเต็มทั่วร่างกายพูดก็ลำบากมีสายเข้ามาในปากเห็นรีโมทอยู่ข้างมือก็กดเรียกหมอแต่กดแล้วหมอก็ไม่มากดซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ไม่ได้มีเสียงตอบรับทั้งที่เสียงออดมันก็ดังแต่ทำไมยังไม่มีพยาบาลมาเสียทีเขาเหลือบมองไปที่รอบด้านก็เห็นคุณลุงคนหนึ่งนอนอยู่ในสภาพที่ไม่ได้สติก็ไม่คิดจะรบกวนคนไข้คนอื่นเลยต้องช่วยเหลือตัวเองถอดสายที่พันผูกทั้งแขนซ้ายและแขนขวาท่อที่สอดเข้าไปในปากถึงแม้มันจะกระอักกระอ่วนแต่เขาก็เลือกที่จะดึงมันออกมาตามประสาคนดื้อที่คิดว่าตัวเองแข็งแรงแล้วแต่เมื่อหันหลังกลับไปคุณลุงบนเตียงกลับไม่อยู่หายไปอย่างไร้ร่องรอยทิ้งไว้แค่เตียงเปล่ากับผ้าม่านที่กำลังพลิ้วไหวแซมงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นลุงคนนั้นไม่น่าช่วยเหลือตัวเองได้ในตอนที่เขาเพ่งเล็งจ้องมองสายตาไปที่เตียงจู่ๆคุณลุงก็กระโจนมาจากด้านขวาพยายามจะทำร้ายร่างกายเขาซึ่งแซมก็ต้องปัดป้องเพื่อเอาตัวรอดในตอนที่กำลังโดนบีบคอเกือบจะสิ้นลมหายใจ แซมก็ถีบจนลุงตกลงไปจากเตียงเขาคลืบคลานรีบสูดอากาศเข้าปอดและใช้ถาดฟาดหัวลุงไปทีหนึ่งเพื่อเปิดโอกาสในการหนีและร้องขอความช่วยเหลือช่วยด้วยคุณหมอคุณพยาบาลแต่ลุงคนนั้นก็โผล่กลับมาอีกครั้งโดยกำลังที่มากกว่าเดิมแซมเลยใช้เสาสายน้ำเกลือเป็นอาวุธฟาดลุงไปที่หัวแต่ลุงก็ยังไม่หมดฤทธิ์คลืบคลานมาจับตัวเขาแซมคว้าหาอาวุธจนเจอกับมีดหมอที่ถึงแม้จะไม่ลงอาคมแต่ก็ฆ่าคนได้เหมือนกันปักไปที่คอของลุงจนลุงกระอักเลือดเลยเพื่อความชัวร์ว่าลุงจะไม่กลับมาทำร้ายเขาอีกเลยใช้วิชาชิงุเรโซเอ็นพิรุณกระดำแทงจนลุงไม่น่ารอดมาได้แซมยังคงรู้สึกกังวลกับสถานที่แห่งนี้เขาเดินไปตามทางเดินและคว้ามีดอยู่ในมือและแล้วไม่รู้ว่าทำไมเขากลับมายังห้องเก่าที่เขาเพิ่งออกมาและกำลังเห็นลุงนอนอยู่บนเตียงแซมรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าเสี้ยววินาทีที่เขาละสายตาจากลุงลุงก็ไม่อยู่แล้วแต่เมื่อแซมจะเดินออกไปจากห้องอีกครั้งนางพยาบาลร่างโตก็ได้โผล่มาและเตือนกับเขาว่าคนควรพักแซมก็บอกว่าผมโดนทำร้ายนางพยาบาลถามว่าใครคะแซมชี้ไปที่ลุงแต่ลุงกลับไม่อยู่บนเตียงแล้วแซมพยายามอธิบายว่าลุงอยู่ตรงนั้นแต่ทว่าพยาบาลที่อยู่หน้าประตูกลับหายไปในชั่วพริบตาแล้วเมื่อกี้กูคุยอยู่กับใครวะเนี่ยแซมต้องรีบออกไปจากที่นี่มันประหลาดเกินไปและเมื่อเขากดลิฟต์เสียงร้องเอือนก็ได้ดังมาจากเบื้องหลังเขาหันกลับไปด้วยความตกใจมันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยนั่นคือลุงที่กำลังวิ่งล่าด้วยความรวดเร็วพร้อมกับสายไฟรอบด้านที่กำลังปะทุแซมเข้าไปในลิฟต์ได้สำเร็จและปิดประตูลิฟต์ทว่าเหมือนว่าลุงจะไม่ยอมราวียังคงปีนขึ้นมาบนลิฟต์ของเขาทุบเพดานและโผล่หน้ามาแอะแอะแซมก็รีบกดประตูลิฟต์และก็โจนตัวออกไปหาอาวุธประจำกายที่น่าจะยาวกว่ามีดหมอนั่นก็คือเสาให้น้ำเกลือเช่นเคยก่อนที่จะมั่นใจว่าลิฟต์คงไม่หวนกลับมาอีกครั้งแซมได้นั่งติตรองตั้งสติว่าก่อนหน้านี้ภาพจำล่าสุดมันเกิดอะไรขึ้นนั่นคือเขาที่อยู่หลังพวงมาลัยกับสภาพที่สะบักสะบอมพร้อมมีกู้ภัยสองนายมาช่วยเหลือกู้ภัยคนหนึ่งพยายามให้กำลังใจแต่อีกคนก็บอกว่าไม่รอดแน่คู่กรณีเมาและขับเดี๋ยวหมอนี่ก็ตายอีกรายกู้ภัยเสื้อส้มก็พยายามบอกว่ามองมาที่ผมตั้งสติเอาไว้ก่อนที่ภาพจะตัดมาที่อีกมุมหนึ่งมอนิก้าคือสาวสวยที่ต้องการอกที่อึมกว่าเดิมคุณหมอและนางพยาบาลก็เตรียมพร้อมจะผ่าตัดให้กับเธอถึงแม้คุณหมอจะชมว่าเธอนั้นสวยอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องทำเพิ่มก็ได้พยาบาลก็ตอบว่าทำเธอเป็นผู้หญิงก็อย่าหยุดสวยก่อนที่พยาบาลจะเอายาสลบมาให้เธอในขณะที่ตากำลังปรือความคมชัดในการมองเห็นก็เริ่มแปรเปลี่ยนความง่วงเข้ามาแทรกแซงใบหน้าของหมอและพยาบาลทั้งสองได้เลือนหายไปจนกระทั่งเธอตื่นขึ้นอีกทีในโรงพยาบาลปริศนาแห่งนี้ไม่ทันจะลุกขึ้นก็ได้มีมือปริศนาเข้ามาคว้าแขนของเธอผู้หญิงทั้งสามโผล่มาจากไหนไม่รู้ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล มือก็ถือมีดหมอพยายามทำอะไรบางอย่างกับโมนิก้าโชคดีที่ตอนนั้นแซมได้มาเห็นเข้าพอดีเลยใช้อาวุธประจำกายเข้ามาฟาดฟันแต่ก็แพ้ความไวให้กับผู้หญิงคนนั้นมันจ้วงแทงไปที่หน้าท้องของแซมจนแซมต้องร้องตะโกนว่าไม่เจ็บชะมัดเลยแซมไม่รีรอที่จะฟาดกลับตอนนี้ผู้หญิงก็ไม่สนใครทำกูกูทำกลับเลยบอกให้โมนิก้าวิ่งเขาจะประจันหน้ากับสาวปริศนาทั้งสามเองก่อนที่จะเดินออกไปเลยใช้อาวุธในมือนั้นคั่นบานประตูเอาไว้สามสาวนั่นดูเหมือนจะไม่ใช่คนไม่พูดไม่จาแววตาจ้องมองแต่ในแววตานั้นกลับไม่มีความรู้สึกใดๆหลงเหลืออยู่เลยแซมดีใจมากที่ได้เจอคนคนเป็นเป็นคนแรกตั้งแต่ตื่นมาที่นี่ผมชื่อแซมนางก็ตอบว่าโมนิก้าโมนิก้าก็งงว่าผู้หญิงเหล่านั้นเป็นใครแล้วจู่ๆโผล่มาได้ยังไงซึ่งแซมก็ตอบว่าไม่รู้ผมเองก็เจอเหมือนกันตอนที่ผมตื่นขึ้นลุงผมขาวบ้าคลั่งพยายามจะทำร้ายผมไม่รู้เหมือนกันแต่เราก็คงต้องเดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอทางออกโมนิก้าจะไปที่ลิฟต์แซมก็ตอบว่าอย่าลุงผมขาวมันอยู่ในลิฟต์นะมันอันตรายเกินไปจนมาดูเครื่องมือสื่อสารของหมอก็ไม่มีอะไรสามารถใช้งานได้เลยทั้งโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตโมนิก้าถึงขั้นอุทานวันนี้เป็นวันซอมบี้บุกโลกหรือไงแซมก็ตอบว่าไม่รู้สิแต่ผมได้แทงเข้าไปที่คอของลุงแต่ไม่รู้ทำไมจู่ๆเขากลับทำแผลเปลี่ยนเสื้อผ้าและกลับไปนอนที่เตียงได้เฉยเลยราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแซมก็บอกให้เธอนั้นใส่ชุดหมอไปก่อนโมนิก้าเลยนึกครึ้มนี่จะเล่นบทพยาบาลกันหรอแซมก็ตอบว่าอย่าบ้านะผมแต่งงานแล้วและกำลังจะมีลูกด้วยแถมผมก็ไม่มีอารมณ์ด้วยตอนนี้และแล้วในตอนนั้นเองกลับมีเสียงเรียกร้องมาจากอีกฝั่งหวัดดีมีใครอยู่บ้างเมื่อแซมไปดูก็เจอกับหนุ่มผิวดำนอนอยู่บนเตียงพร้อมกับกุญแจมือแซมว่าถามเกิดอะไรขึ้นพ่อหนุ่มก็ตอบว่าตำรวจยิงผมและล็อกผมเอาไว้โมนิก้าคิดว่าพ่อหนุ่มคนนั้นน่าจะเป็นตัวอันตรายถ้าเป็นคนดีจริงทำไมตำรวจต้องจับแต่แซมนั้นคิดต่างตอนนี้ใครที่เป็นคนก็ควรเอามาเป็นพวกไว้ก่อนซึ่งพ่อหนุ่มก็บอกว่าผมชื่อคาร์เตอร์ตำรวจเข้าใจผิดและยิงมาที่ผมรู้ตัวอีกทีก็อยู่ในโรงพยาบาลนี้แล้วแซมได้ช่วยปลดล็อกกุญแจมือให้กับคาร์เตอร์ซึ่งไม่รู้ว่าแซมไปแงะกุญแจเก่งจากไหนจู่ๆก็ปลดล็อกได้เฉยตอนนี้แซมรู้แค่ว่าเราต้องหาทางไปที่ล็อบบี้และออกจากประตูหน้าไปด้วยกันแล้วในตอนนั้นตอนที่ทุกคนเดินออกมาจากห้องของคาร์เตอร์ก็ได้เจอเข้ากับแม่สามสาวในตาสวยพร้อมอาวุธครบมือกำลังเพ่งเล็งมาที่นี่โมนิก้าพยายามกดลิฟต์รัวๆแต่ลิฟต์ก็ไม่เปิดสักทีแม่สามสาวก็รีบวิ่งรอด้วยความเร็วพายปีนเพดานอย่างกับแมงมุมจนแซมต้องถีบประตูทางหนีไฟและใช้บันไดในการหลบหนีแซมอาสาจะยันประตูนี้เอาไว้และปล่อยให้ทั้งสองวิ่งหนีไปก่อนเมื่อเขามั่นใจว่าแม่สามสาวคงบุกเข้ามาไม่ได้ก็รีบไล่ตามเพื่อนไปไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดชั้นหนีไฟถึงเต็มไปด้วยควันมองไม่เห็นเพื่อนเลยก่อนที่ประตูจะเปิดออกพร้อมกับมือใหญ่ยักษ์ของชายอันโต บุรุษพยาบาลได้มาคว้าตัวแซมออกมาจากชั้นหนีไฟและเตือนกับแซมว่านายไม่ควรเข้าไปในนั้นแซมก็เล่าว่าคาร์เตอร์กับโมนิก้าอยู่ในนั้นมันมีควันเต็มไปหมดคุณช่วยพวกเขาได้ไหมแต่แล้วบุรุษพยาบาลใบหน้ากลับบิดเบี้ยวดวงตาและจมูกเลือนหายไปทำให้แซมรับรู้ว่าแม่งไม่ใช่คนชั่วพริบตาก็มีคุณหมอสาวฟาดประแจใส่บุรุษพยาบาลก็บอกให้ปล่อยเขาไงคุณหมอไม่รู้ว่ามาจากไหนและไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาช่วยแซมที่กำลังจะหมดลมหายใจแซมได้นึกย้อนภาพวันวานที่ก่อนหน้าตอนที่เขากำลังคุยอยู่กับเมียถึงแม้ตัวจะอยู่กับเมียนั่งอยู่ข้างเบาะแต่มือก็ยังคงทำงานจนแฟนต้องขอเวลาหน่อยอยู่กับฉันเถอะแซมซึ่งแซมก็ยอมวางมือถือซาร่าก็ตักเตือนว่าตอนขับรถอย่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์ล่ะและเสร็จประชุมเมื่อไหร่ก็มารับฉันที่นี่เข้ามาที่ชานเมืองไม่ใช่กลางเมืองเข้าใจนะแซมก็ตอบว่าสบายมากแค่เปิดโทรศัพท์เลยใช้ จี พี เอส ซึ่งแซมก็จะกลับไปทำงานทว่าในตอนนั้นสายโทรศัพท์ก็ได้ดังเป็นเรื่องงานที่โทรมาปรึกษาก่อนที่รถของเขาจะโดนพุ่งชนอย่างหนักเมียก็เตือนแล้วว่าอย่าเล่นโทรศัพท์ขณะขับรถซึ่งแซมตอนนี้นอนอยู่บนรถเข็นที่คุณหมอกำลังจะพาตัวไปตอนนั้นมีคุณลุงคนหนึ่งเข้ามาตัดหน้าและบอกกับคุณหมอว่าถ้าจะพาเขาไปต้องข้ามศพเขาไปก่อนทั้งสองดูเหมือนจะรู้จักกันคุณหมอก็บอกว่าแซมเป็นคนเห็นแก่ตัวบ้างานและประมาทถูกชนเพราะว่าใช้มือถือในขณะขับรถแต่ลุงนั้นเห็นต่างแซมเขาเป็นคนที่ขยันทำงานและกำลังจะเป็นพ่อคนและดวงซวยโดนคนเมาขับมาชนเนี่ยนะหมอก็ตอบว่าก็ได้แล้วแต่แซมจะเลือกลุงก็ตอบหมอไปว่าได้เสมอรู้ตัวอีกทีแซมก็อยู่บนเตียงคนไข้คุณหมอน่าจะเตรียมยาไว้ให้น่าจะเป็นยาแก้ปวดเขาเลยหยิบมากินแถมปลายเตียงยังมีประแจที่คุณหมอพกมาด้วยแซมเลยใช้มันเป็นอาวุธออกมาได้ไม่กี่ก้าวก็เจอคำขู่ว่าหยุดอย่าขยับวางประแจลงนายเป็นใครนั่นคือคุณตำรวจที่มีอาวุธปืนอยู่ในมือทั้งสองน่าจะเจอเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่พยายามขัดขวางไม่ให้พวกเขาออกไปตำรวจเองก็กังวลว่าแซมอาจจะไม่ใช่คนแซมก็พยายามอธิบายว่าเขานั้นก็หาทางออกจากที่นี่เหมือนกันแล้วคุณตำรวจก็อย่าไปใช้ลิฟต์ล่ะมันอันตรายมากตำรวจรู้ดีว่าที่นี่พิกลว่าแต่แซมนายได้ดูนอกหน้าต่างหรือยังและเมื่อแซมเปิดผ้าม่านก็ต้องตกใจเพราะด้านนอกมันเต็มเปี่ยมไปด้วยความมืดไม่มีแสงใดๆลอดเข้ามาได้เลยก่อนที่ภาพ flashback ของตำรวจจะย้อนกลับมาเขาแวะร้านสะดวกซื้อเพื่อซื้อกาแฟก่อนที่คนขายจะมีท่าทีแปลกๆก่อนที่คนขายจะทำมือเป็นรูปปืนและบอกว่าเสื้อฮูดนั่นทำให้คุณตำรวจรีบไปหาคนร้ายอย่างรวดเร็วซึ่งเป็นคราวซวยของคาร์เตอร์ที่ใส่เสื้อฮูดมาเหมือนกันคาร์เตอร์กับผู้หญิงข้างๆก็พยายามอธิบายว่าคุณเล็งผิดคนแล้วก่อนที่ภาพจะกลับมายังปัจจุบันแซมก็บอกกับตำรวจว่านี่น่าจะเป็นการก่อการร้ายทำให้ไฟในเมืองดับแต่โรงพยาบาลมีไฟฉุกเฉินก็เลยยังมีไฟใช้อยู่น่าจะเป็นอย่างนั้นละมั้งแซมก็แค่คิดตั้งทฤษฎีขึ้นมาเองและเมื่อแซมหันกลับมาตำรวจคนนั้นก็ไม่อยู่แล้วแซมได้แต่คว้าประแจในมือเดินดุมๆอย่างระแวดระวังจนมาเจอกับลุงที่ทายทักว่า นี่มาซ่อมท่อประปาเหรอ ซิงค์ล้างจานฉันมีปัญหาพอดี ลุงได้แนะนำตัวว่าชื่อเวอร์จิลอยู่ที่นี่มานานแล้ว เห็นนายถือประแจก็คิดว่าเป็นช่าง แซมชำเลืองมองจนมั่นใจว่าลุงน่าจะไม่ใช่ตัวประหลาดที่ไล่ล่าทำร้ายคนอื่นหรอก ลุงเวอร์จิลก็ตอบกำลังหาหมอลิลลี่อยู่หรอ หมอคนที่ทำแผลให้นายเป็นเจ้าของประแจที่นายถือ และพยายามพานายลงไปด้านล่าง แต่ว่านะฉันนั้นไม่ยอม แซมเล่าว่าน่าจะเป็นเหตุก่อการร้าย ไฟทั้งเมืองดับไปหมด ลุงก็ตอบว่าอย่าคิดมากนะ เราก็ยังมีไฟใช้ น้ำก็ไหล ออกซิเจนก็ยังมีหายใจ เดี๋ยวถ้าพระอาทิตย์ขึ้น นายก็เห็นด้านนอกเองแหละ แซมยังพูดถึงตัวประหลาดที่ไล่ทำร้ายคนอื่น ลุงก็ตอบว่ารู้ ฉันเห็นแล้ว อย่างที่กล่าวฉันอยู่ที่นี่มานาน แซมคิดว่านี่จะคล้ายวันสิ้นโลก ลุงก็ตอบว่าไม่นะ นี่ไม่ใช่วันสิ้นโลกหรอก แซมก็พูดต่อว่าที่นี่ไม่มีสัญญาณ ลุงก็ตอบว่าใช่ ตึกที่นี่มันเก่าแล้ว สัญญาณก็ต้องอับเป็นธรรมดา และถ้ายิ่งนายขึ้นสูงขึ้น นายอาจจะมีโอกาสมากขึ้นนะ แซมก็ตอบว่าที่ไหน ดาดฟ้าหรอ ลุงก็ตอบว่าใช่ เป็นความคิดที่ดีนะ ถ้าจะขึ้นไปดูที่ดาดฟ้า แซมก็ตอบว่าได้ เวอร์จิล เดี๋ยวผมจะพาคุณไปด้วย ไม่ทันจะเข็นลุงไปไหน คุณหมอลิลลี่ก็ได้โผล่มา บอกว่าได้เวลาแล้วรีบลงไปด้านล่างกัน ซึ่งทั้งสองก็ยังตัดสินใจไม่ออกว่าจะไปดาดฟ้าหรือไปด้านล่าง เพราะทุกก้าวย่างต้องระแวดระวัง และแล้วก็เจอเข้ากับนายบุรุษพยาบาล ซึ่งยังคงปกติดี สภาพน่าจะไม่เหมือนคนที่โดนประแจฟาดหัวนะ ลุงเวอร์จิลก็ตอบบางที แซมก็ควรจะคุยกับเขาก่อน ที่จะฟาดหัวเขานะ แซมก็ตอบว่าได้ รอบนี้เขาจะไปเจรจา แต่ขอให้หมอลิลลี่เตรียมการไว้ก่อนเลย ถ้าเกิดอะไรไม่คาดฝัน เตรียมใช้ประแจได้ แซมก็เดินย่องเข้าไปและบอกกับนายนั้นว่า ฉันกับเพื่อนๆอยากออกไปแล้ว แต่บุรุษพยาบาลก็ไม่ตอบใดๆ ได้แต่หายใจด้วยความรุนแรง ก่อนที่แซมจะเหลือบมองเห็นด้านขวา ว่ามีหนูน้อยคนหนึ่งจ้องมองมา ก่อนที่ตูมไฟเพดานได้ระเบิด แซมปวดหัวเพราะแสบตา ณตอนนั้นคุณหมอลิลลี่ก็ได้เข้ามาช่วย ก่อนที่บุรุษพยาบาลจะได้กล่าวว่านายไม่ควรอยู่กับเธอ บุรุษพยาบาลเข้ามาคว้าตัวแซม และผลักตัวคุณหมอไป ย้ำเตือนกับแซมว่าการลงไปด้านล่างเป็นการตัดสินใจที่นายจะเสียใจ เวอร์จิลก็ตะโกนบอกให้บุรุษพยาบาลปล่อยเขานะ ซึ่งบุรุษพยาบาลก็ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง เขาไม่มีลูกตาหรือใบหน้า บุรุษพยาบาลยอมปล่อยแซม แต่พุ่งเข้าไปทำร้ายเวอร์จิลแทน แซมจะเข้าไปช่วยลุง ทว่าคุณหมอลิลลี่ได้พาตัวแซมไปที่อื่น คุณหมอบอกให้แซมรีบลงไปด้านล่างกัน แต่แซมนั้นไม่ เขาไม่ยอมทิ้งเวอร์จิลไปแน่ๆ เลยรีบคว้าประแจ เดินไปหาเวอร์จิล แต่สุดท้ายก็โดนคุณหมอเกลี้ยกล่อมว่าไปช่วยไม่ทันแล้ว ลงไปข้างล่างดีกว่า ซึ่งคุณหมอลิลลี่ก็ได้กดลิฟต์เพื่อให้แซมเข้าไป ซึ่งแซมก็คิดว่าตนอยากจะไปดาดฟ้ามากกว่า ในตอนนั้นคุณหมอก็เกลี้ยกล่อม ด้านล่างเถอะด้านล่าง บุรุษพยาบาลก็ได้มาอุ้มตัวลิลลี่ไป รู้ตัวอีกทีประตูลิฟต์ก็เปิดออก แซมคลืบคลานออกมา เขาไม่รู้ว่าอยู่ชั้นไหน ในตอนที่กำลังนึกคิดอยู่ เขาคิดถึงซาร่าใจจะขาด เพราะตอนนี้ครอบครัวของเขากำลังจะเป็นปึกเป็นก้อน ด้วยสร้อยทองคล้องใจ ลูกที่กำลังจะเกิดออกมาถึงแม้ตอนนี้แซมจะมีเรื่องความเจ้าชู้อยู่บ้างแต่เขาสัญญาว่าจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกก่อนที่มีเสียงหนึ่งจะปลุกเขาจากภวังค์นั่นคือโมนิก้าแซมก็ดีใจที่เธอยังไม่ตายตอนนี้พวกเขาต้องรีบหาทางออกโมนิก้าก็ตอบว่าใช่เพราะคาร์เตอร์แยกตัวออกไปหาทางออกแล้วแซมบอกว่าเราต้องไปที่ล็อบบี้ก่อนโมนิก้าก็ตอบว่านี่ลืมตาดูเราอยู่ที่ล็อบบี้ชั้นล่างสุดแซมตื่นเต้นมากที่เขามาถึงชั้นล่างจนได้แต่แล้วในตอนนั้นเสียงลิฟต์ก็ได้ขับเคลื่อนบ่งบอกว่ามีใครกำลังจะมาแซมเตรียมตัวปาชาดาและแล้วก็ได้มีหัวหนึ่งกลิ้งดอนดอนออกมานั่นคือหัวของบุรุษพยาบาลซึ่งคนที่ทำก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคุณหมอลิลลี่นี่เองคุณหมอก็ถือว่าเก่งไม่เบาโมนิก้าได้เห็นว่าแซมมีสาวอื่นก็แอบหึงแต่ก็เป็นการหยอกล้อกันแต่แล้วในตอนนั้นเสียงร้องดังอาก็ได้ดังจากคุณตำรวจที่พยายามทำลายกระจกด้วยเก้าอี้ใช้ปืนลั่นไกกระจกก็แทบไม่เป็นไรเลยเหมือนจะไม่ใช่กระจกธรรมดาตอนนั้นเองคาร์เตอร์ที่ได้ยินเสียงปืนเขาก็ได้รีบวิ่งมาดูเมื่อตำรวจเห็นคาร์เตอร์เขาก็รีบหันปืนมาแกเป็นไอ้ชั่วที่ยิงฉันใช่ไหมวะคาร์เตอร์ก็ตอบว่าเปล่าเข้าใจผิดไปหมดแล้วทำไมไอ้พวกผิวขาวต้องเข้าใจว่าไอ้คนผิวดำใส่ฮู้ดต้องเป็นโจรไปทุกรายวะตำรวจก็เยาะเย้ยจะบอกว่าตัวเองเป็นเหยื่ออย่างนั้นเหรอก่อนที่ภาพความจริงก่อนหน้าที่ร้านสะดวกซื้อมีคนร้ายมาปล้นที่นี่ไม่นานคุณตำรวจก็ได้เข้ามาใช้บริการคนขายก็บอกว่าผู้ชายใส่ฮู้ดมีปืนตำรวจเลยไม่รีรอรีบพุ่งเข้าหาคาร์เตอร์ซึ่งคาร์เตอร์กับผู้หญิงข้างๆก็ชี้ว่าผิดคนแล้วในตอนที่คาร์เตอร์กำลังจะมอบตัวคนร้ายก็ซัดกระสุนใส่ตำรวจทำให้เขาต้องตอบโต้คนร้ายโดนยิงจนเสียชีวิตตำรวจก็โดนลูกหลงไปที่หน้าท้องในส่วนคาร์เตอร์ที่เห็นว่าผู้หญิงข้างๆโดนลูกหลงก็รีบวิ่งเพื่อขอความช่วยเหลือทว่ากลับทำให้นายตำรวจเข้าใจผิดคิดว่าคาร์เตอร์กำลังหลบหนีเลยตัดสินใจลั่นไกแซมเข้ามาคั่นกลางระหว่างทั้งสองบอกว่าใจเย็นตอนนี้มีรายอย่างที่น่ากลัวมากกว่าโจรขโมยของนะเว้ยทุกคนรีบรวบรวมข้อมูลว่าเรามารวมตัวอยู่ที่นี่ได้ยังไงแซมก็บอกว่าเขาประสบอุบัติเหตุรู้ตัวอีกทีก็นอนอยู่ข้างเตียงลุงบ้าบ้าที่ออกอาละวาดส่วนโมนิก้าเธอนั้นมาเสริมนมรู้ตัวอีกทีก็มีนางพยาบาลถืออาวุธไล่ล่าเหมือนกันในส่วนลิลลี่เธอเป็นหมออยู่ที่นี่แต่เพิ่งย้ายเข้ามาเข้าไปนอนในห้องพักแพทย์แป๊บเดียวออกมาก็เจอแบบนี้แล้วส่วนคาร์เตอร์ก็ดวงซวยเข้าไปซื้อของตามปกติแต่ก็เจอตำรวจบ้าไม่ฟังเหตุผลลั่นไกใส่เขานั่นทำให้คุณตำรวจโมโหคาร์เตอร์เองก็ไม่พอใจเหมือนกันทำไมต้องดวงซวยต้องมาเจอตำรวจเหยียดผิวแถมในมือมีปืนด้วยทั้งสองปะทะคารมกันอีกครั้งซึ่งในครั้งนี้แซมไม่ทันได้มาห้ามปรามตำรวจเลยลั่นไกใส่คาร์เตอร์โดยที่คาร์เตอร์ก็ไม่อาจตอบโต้เปรียงเดียวไปหวันแบบฉบับตำรวจข้างทำทุกอย่างเพื่อหาทางออกนี่คุณหมอถ้าคุณมาทำงานที่นี่จริงคุณเข้ามาได้ยังไงลิลลี่ก็บอกว่าจอดรถใต้ตึกเข้ามาทางประตูหลังเพราะพวกเขาหาประตูใหญ่ไม่เจอเลยไปตามทางของลิลลี่ตำรวจก็วิ่งรอบไปไม่สนใจว่าใครจะเป็นยังไงเอาตัวรอดไว้ก่อนแต่เขาก็เอะใจ ว่าหัวบุรุษพยาบาลอยู่ไหนเมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้เลยโดยที่ตำรวจก็ไม่ทันดูว่าลิฟต์ด้านหลังได้เปิดออกและตำรวจก็โดนลากไปในม่านหมอกก่อนจะปิดตัวลงโมนิกาวิ่งหนีเป็นคนแรกแซมก็จะไปตามเธอแต่คุณหมอลิลลี่ก็ห้ามเอาไว้บอกว่าอย่าไปอยู่กับฉันขอร้องฉันกลัวแต่แซมก็ไม่สนใจหมอรีบออกตามหาโมนิก้าไว้ก่อนและเมื่อทั้งสามมารวมตัวกันแซมปลอบโมนิก้าว่าพวกเราต้องเชื่อใจกันต้องเดินทางกันไปเป็นกลุ่มระหว่างนั้นแซมก็ได้เอายาแก้ปวดมากินซึ่งหมอก็เตือนว่ากินไปเท่าไหร่แล้วถ้ากินเยอะเกินไปเดี๋ยวเลือดคุณจะสูบฉีดมากเกินกำหนดและทำให้หัวใจบกพร่องได้นะแซมก็ตอบว่ามีมีอะไรสูบฉีดได้มากเท่านี้แล้วกินกินไปเถอะอย่างน้อยก็หายปวดซึ่งคุณหมอลิลลี่ได้พาทุกคนมายังประตูหลังแต่แล้วจู่ๆโมนิก้ากลับเห็นอะไรบางอย่างเลยเดินหายไปในห้องหนึ่งนั่นคือห้องดับจิตโมนิก้าไม่รู้เป็นไรเธอพร่ำเพรื่อถึงความตายเพราะเธอเองก็เฉียดตายมาเหมือนกันเธอยอมเฉียดตายเพื่อความสะสวยอย่างหน้าอกที่เพิ่งทำมาใหม่มันสวยจึ้งก็จริงแต่ไม่มีรอยแผลเลยแซมได้ใช้โทรศัพท์ในห้องดับจิตติดต่อไปที่ตำรวจปลายสายสามารถสื่อสารได้โทรศัพท์กลับมามีสัญญาณแต่คุยได้ไม่กี่คำมันก็ตัดไปและลิลลี่ก็เรียกแซมหันมาดูเพราะจู่ๆร่างในห้องดับจิตกลับขยับและนั่งเรียงรายคนแรกคือผู้หญิงเคราะห์ร้ายในร้านสะดวกซื้อที่โดนลูกหลงจากที่ตำรวจปะทะคนร้ายคนที่สองคือไอ้คนร้ายที่ทำการปล้นร้านสะดวกซื้อจนโดนตำรวจลั่นไกคนที่สามคือคู่กรณีของแซมที่เมาแล้วขับมาชนรถของแซมแต่เมื่อนายตำรวจโผล่มาร่างที่ไร้วิญญาณกลับนอนลงตำรวจไม่สนใจอะไรแล้วต้องการแค่อย่างเดียวคือให้คุณหมอไปชี้ทางออกให้กับเขาซึ่งทั้งสามก็ต้องเดินออกไปจากห้องดับจิตเพราะมีปืนจี้อยู่ด้านหลังเมื่อคุณหมอลิลลี่ชี้ไปยังทางออกถึงแม้มันจะมีควันกองอยู่ตรงหน้าแถมกองไฟกำลังลุกโชนคุณตำรวจก็ไม่กลัวโมนิก้าเห็นอย่างนั้นก็จะไปด้วยโดยที่แซมก็ไม่อาจห้ามปรามแต่ไม่ทันที่นายตำรวจจะเดินไปคาร์เตอร์ไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหนใช้มีดหมอจ้วงแทงตำรวจด้วยความเครียดแค้นและไม่ยั้งมือซึ่งตำรวจก็พยายามดิ้นรนใช้ปืนลั่นไกตำรวจจะทำทุกวิถีทางที่จะออกไปจากที่นี่ไม่สนว่าใครถึงแม้ตัวเองจะโดนเจาะจนเลือดไหลแต่ก็ยังเดินไปหายไปในกองไฟโมนิก้ารำไห้จนแซมต้องเดินเข้ามาปลอบโมนิก้าตามฉันมาเราจะไปที่บันไดและแล้วลุงเวอร์จิลก็ได้เข็นรถมาหาบอกว่าแซมมีสองทางที่จะเลือกด้านบนหรือด้านล่างแซมพยายามไปปลอบโมนิก้าว่าตามฉันมาเถอะรับรองว่าปลอดภัยแต่โมนิก้าเลือกที่จะวิ่งเดินเข้าหากองไฟซึ่งแซมจะวิ่งไปด้วยแต่เวอร์จิลก็ห้ามไว้ก่อนว่าแซมอย่าพึ่งนั่นเป็นเส้นทางที่เธอเลือกไม่ใช่นายตามฉันมาสิซึ่งแซมก็เลือกที่จะละทิ้งโมนิก้าและคุณหมอลิลลี่ตามลุงเวอร์จิลไปขึ้นลิฟต์ซึ่งแซมก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะเอายังไงรู้แค่ว่าจะหาทางออกไปจากที่นี่เพื่อกลับไปหาลูกและเมียก่อนที่ประตูลิฟต์จะเปิดเวอร์จิลพยายามพูดให้แซมนั้นใจเย็นได้มากที่สุดและด้วยความบังเอิญแซมได้ผ่านแผนกกุมารเวชกรรมไม่รู้ว่าอะไรดลใจ ให้เขาเดินไปดูในนั้นจนกระทั่งได้เห็นซาร่าภรรยาผู้เป็นที่รักปรากฏอยู่ตรงหน้าถึงแม้ในใจจะรู้ว่าไม่ใช่เรื่องจริงแต่ซาร่ากลับบอกกับเขาพร้อมอุ้มลูกอยู่ในมือว่าอยู่กับฉันฟังฉันกลับมาหาฉันเถอะแซมนั่นทำให้แซมใจเย็นและตั้งสติสิ่งเดียวที่ทำให้เขาต้องสู้คือลูกและเมียที่รอคอยอยู่และลุงเวอร์จิลก็ได้ถามกับแซมว่าจะทำยังไงต่อดีแซมค่อยๆปลดผ้าพันแผลบนหัวและตั้งสติว่าร่างกายตัวเองนั้นแทบไม่มีบาดแผลใดๆลุงก็ได้เล่าว่าเราควรใช้ชีวิตอย่างที่เราตั้งใจอยากมีชีวิตซึ่งแซมก็พอรับรู้ว่าถ้าตนตายในนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ใช้ชีวิตอีกต่อไปถึงแม้จะรู้ว่าบาดแผลใดๆก็ไม่อาจสร้างความตายให้กับแซมได้แต่ลุงก็ตอบว่าไม่มันไม่ตายก็จริงแต่ทุกครั้งที่เกิดใหม่จะมีแต่ความปั่นป่วนดุร้ายและเครียดแค้นเหมือนคาร์เตอร์ที่ลงมือกับตำรวจลุงอาละวาดที่มาทำร้ายแซมและนางพยาบาลต่างๆที่ไล่ล่ามอนิก้าพวกเขาทั้งหลายเคยมีชีวิตแต่ด้วยการตายในนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้ความเป็นคนเริ่มลดเลือนหายไปเหลือไว้แต่เพียงความเครียดแค้นและความดุร้ายไม่ต่างอะไรกับบุรุษพยาบาลถึงแม้จะเป็นคนดีแต่ด้วยสถานที่แห่งนี้ที่เขาตายแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้เขานั้นลืมความเป็นคนแท้จริงแล้วลุงเวอร์จิลและคุณหมอลิลลี่นั่นก็ไม่ใช่คนธรรมดาเหมือนกันทั้งสองคือผู้นำทางต่อดวงวิญญาณที่ใกล้ตายตั้งแต่มารับแซมตอนที่เกิดเหตุเป็นหมอและพยาบาลตอนผ่าตัดมอนิก้าเป็นคนขายในร้านสะดวกซื้อและผู้หญิงที่เคราะห์ร้ายทั้งสองนั้นปรากฏอยู่ทุกที่ตอนที่มีคนใกล้ตายซึ่งลุงเวอร์จิลก็ได้แนะนำทุกดวงวิญญาณให้ขึ้นไปด้านบนราวกับเทพนำไปสู่สวรรค์แต่ลิลลี่ชักนำผู้คนไปเบื้องล่างราวกับยมทูตที่รอคอยดวงวิญญาณไปที่นรกและแซมก็คิดถูกที่รับฟังลุงเวอร์จิลแต่แล้วในตอนนั้นเองตอนที่แซมกำลังเดินอยู่กลับได้เจอกับหนูน้อยคนหนึ่งหนูน้อยได้ถามว่าแซมจะไปไหนลุงเวอร์จิลก็ตอบให้ว่าจะไปดาดฟ้าเพื่อหาคนช่วยหนูจะไปด้วยกันไหมหนูน้อยก็พยักหน้าแซมเลยพาหนูน้อยไปด้วยในลิฟต์ที่เขาหวาดกลัวว่าลุงผมขาวจะโผล่ออกมาไหมแล้วก็เป็นไปตามคาดลุงผมขาวทะลุเพดานจากด้านบนซึ่งแซมก็ยอมยื้อชีวิตเพื่อให้หนูน้อยได้ไปต่อไปยังดาดฟ้าซะณตอนนั้นแซมรู้ดีว่าตนเองนั้นย่ำแย่นางพยาบาลได้ปรากฏและจับขาของแซมลากไว้กับพื้นบอกว่าตอนนี้แซมเป็นผู้ป่วยโคม่าติดเตียงชีพจรคงที่สำหรับแซมมันไม่มีขึ้นหรือลงคุณต้องอยู่บนเตียงแต่แล้วในโลกแห่งความเป็นจริงคุณหมอกำลังปั๊มหัวใจแซมเพื่อปลุกให้แซมกลับมายังโลกแห่งความเป็นจริงเพื่อเคียงข้างซาร่าทำให้แซมมีแรงขึ้นขึ้นมาอีกครั้งดวงวิญญาณของเขากลับมาสู้พร้อมกับลุงเวอร์จิลที่ยอมลุกขึ้นจากวีลแชร์และบอกกับแซมว่าชีวิตสำคัญที่สุดลุงเวอร์จิลได้มามอบโอกาสให้แซมอีกครั้งทำให้เขานั้นรีบวิ่งก่อนที่นางพยาบาลจะลากเขากลับขึ้นเตียงนั่นก็แปลว่าเขายังคงต้องโคม่าต่อไป แต่ด้วยแรงใจที่ยังเหลือแซมใช้บันไดหนีไฟเดินขึ้นไปด้านบนระหว่างทางก็เจอหนูน้อยที่หลบซ่อนตัวด้วยความกลัวแซมเลยขอให้หนูน้อยมากับฉันแต่แล้วไม่ทันจะย่างก้าวลิลลี่ก็มาเชิญชวนให้แซมลงไปด้านล่างแทนนั่นก็เพราะว่าทุกคนที่ยอมไปห้องใต้ดินไม่ว่าจะเป็นคุณตำรวจโมนิก้าคาร์เตอร์ล้วนแล้วแต่ตายในโลกแห่งความเป็นจริงไปหมดแล้วซึ่งแซมจะไม่มีทางยอมเป็นอย่างนั้นเขาสามารถเปิดประตูไปยังชั้นดาดฟ้าได้และมองเห็นโอกาสที่หนูน้อยนอนป่วยอยู่บนเตียงโดยที่มีแม่เฝ้านั่นคือหนูน้อยที่อยู่เคียงข้างเขาจะกลับมามีโอกาสฟื้นขึ้นมาแซมเลยสละโอกาสให้หนูน้อยไปก่อนก่อนที่เขาจะเห็นว่าที่ปลายทางแสงสว่างมีซาร่ากำลังเรียกหาเขาเลยเปิดโทรศัพท์ที่มีสัญญาณอยู่ริบรีได้เห็นข้อความจากที่รักว่าฉันรักเธอแซมเลยตอบกลับไปว่ารักคุณเช่นกันก่อนที่เขานั้นจะก้าวผ่านประตูที่เต็มไปด้วยแสงสว่างแล้วมือถือของซาร่าก็ได้ปรากฏเมสเสจที่ว่าก่อนที่หนังเรื่องนี้จะจบลง